เอาเลยครับพี่น้องครับตอนนี้แยกอากแล้วครับตอนนี้พี่เมฆครับ
ทำกระตุกด้วยทำกระตุก
โอ้ยลากขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
ปลาอีหยังวะ
โอ้ยขาวๆแล้วครับขาวๆแล้วคุณโอ้
ปลาอีหยังวะ เอ้ย้
โอ
โมเมนกี่ขี้ก็ว่าอยู่
สุดยอดครับสมคำคุยว่า
เบิดน้ำพุงยังวะ
เขื่อนน้ำเขื่อนน้ำพุงครับเขื่อนน้ำพุงครับโอ้ยปลาครับพี่น้อง
โอ้ได้สองตัวสามตัวลาบได้ได้ปลานี่
โอ้ยเบอร์ใหญ่ครับเบอร์ใหญ่ครับ
บ้านเฮา ทำฝ่ามือพอดี
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ
เกือบหลุด หามันนี่
ห่วยห่วยพี่อย่าเอาใส่อย่าเอาใส่หันด้วยพี่
มันเข้าซอกหิน ถุงถุงถุงนี่นี่ เอาน้ำตักน้ำเทน้ำสนิทใส่หน่อยปัน
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด สมคำลำลือครับน้อง
ไป
แล้วไอ้ถังถังดำอ่ะ
ใส่ตะกัวดีกว่า
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
เอ้ย
ไม่แรกครับไม่แรก
ธรรมดา บอกแล้วให้ลงไปเอาเห็นบอกปลามันยังอยู่อยู่มันตึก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 อยู่
โอ้ยครับอย่างงามครับ